สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนเป็นรูทสั้นๆของเรานะคะ ไปง่าย เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปตามดูคลิปเลยละกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง หรือว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างในวันหยุดนะคะ ไปดูกันค่ะ จากที่เราเกริ่นไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะคะ ทริปนี้นะคะเป็นรูทสั้นๆของเรานะคะ เน้นวันหยุดพักผ่อนง่ายๆสบายๆนะคะ เราเริ่มเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ผ่านสุโขทัยแล้วก็เข้าจังหวัดตากนะคะ อุทยานแห่งชาติที่เราไปก็คืออุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นกระบากใหญ่ อุทยานต้นกระบากใหญ่นะคะ ไปง่ายนะคะ เครื่องรถยนต์ที่เราใช้ก็คือเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่อง 1,200 ก็ไปง่ายสบายๆเลยค่ะ พอถึงด่านเก็บเงินค่าบริการนะคะ เราก็ลงไปจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะคะเบ็ดเสร็จทริปนี้นะคะ เราไป 2 คนนะคะ ค่ากางเต็นท์ของอุทยานนะคะ 1 คนต่อ 1 คืนเนี่ยก็คือ 30 บาท เราไป 2 คน 2 คืนก็เป็น 120 บาทนะคะ ส่วนค่าเข้าเราไปวันที่ 5 ธันวาเนาะ ก็เลยไม่เสียค่าเข้าอุทยานนะคะ ฟรี พอเข้ามาในตัวอุทยานแล้วนะคะ เราก็เซอร์เวย์หาทำเลเหมาะๆในการกางเต็นท์ของเรานะคะ พอได้ที่ที่เราถูกใจแล้วนะคะ เราก็อย่ารอช้าจ้ะ รีบกางเต็นท์เลยเพราะว่าช่วงวันหยุด หรือว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อุทยานที่นี่ก็คือคนจะคึกคักมาก วันที่เราไปนะคะ อากาศที่นั่นน่ะก็คือดีมาก มีลมพัดเย็นๆเอื่อยๆนะ แดดไม่ร้อนจัด เราสองคนพอได้ทำเลปุ๊บเราก็ช่วยกันกางเต็นท์เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปถึงก็บ่ายโมงนิดๆแล้วนะคะ ก็ยังมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะเป็นช่วงวันหยุดเนาะ ก็คนก็มาพักผ่อนที่นี่ค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นต้องรีบชิงพื้นที่ก่อนค่ะ ในวันแรกนะคะ หลังจากที่เรากางเต็นท์เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าการที่เราเดินเล่นสำรวจพื้นที่นะคะ ทำกับข้าวเย็นแล้วก็นั่งพูดคุยกันนะคะ สัพเพเหระ เราก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วก็เข้านอนนะคะ แล้วก็ขอตัดภาพไปที่ Day 2 เลยค่ะ ในวันที่2นะคะ เราตื่นเช้ามาเริ่มต้นด้วยการวิ่งออกกำลังกายนะคะ หลังจากที่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ร่างกายของเราก็รู้สึกบูสต์แล้วก็อยากออกกำลังกายขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่เอารองเท้าวิ่งแล้วมาวิ่งที่อุทยานก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆนะ เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆนะ มันทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ามากจริงๆนะ เรื่องการออกกำลังกาย หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเราก็มาทำมื้อเช้านะ ก็จะเป็นผัด ข้าวผัดใส่หมูยอใส่ไข่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราต้องใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะเราจะต้องไปทำกิจกรรมต่อๆไปนะ และกิจกรรมที่ว่านั้นก็คือการที่เราจะลงไปดูต้นกระบากใหญ่นั่นเอง อยากจะบอกว่าเมื่อปี 2548 ซึ่งฟังดูแก่ใช่ปะล่ะก็แก่แหละ ฉันเคยมาดูต้นกระบากใหญ่ครั้งนึงแล้วนะ ตอนนั้นยังเป็นเด็กสามารถที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ไม่เหนื่อยมาก แต่ตอนนี้อายุ 31 ละ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และในที่สุดนะคะ เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ ต้นกระบากใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เรายังมีความรู้สึกเหมือนเดิมตอนที่เคยมาปี 2548 นะ เราไม่แน่ใจว่าต้นไม้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าสภาพเป็นยังไงบ้างแล้วนะตอนนี้นะ แต่เจ้าหน้าที่ฝากเตือนมาบอกว่าให้นักท่องเที่ยวนะคะ ระวังกิ่งไม้ที่มันอาจจะมีแห้งและค้างอยู่ข้างบนเนาะ อาจจะตกลงมาใส่แล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บอันตรายได้ ยังไงก็ระวังไว้นิดนึงนะคะ ถ้าได้รับบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยจะไม่คุ้ม หลังจากที่ถ่ายรูปคู่กับต้นกระบากใหญ่เสร็จนะ เราก็เดินทางขึ้นนะคะ เพื่อที่จะกลับไปยังจุดเริ่มต้นนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าทางขึ้นชันมากๆ ตอนลงคือชิล ตอนขึ้นคือแบบอยากจะบอกว่าทางมันชันมันเหนื่อยมากๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะด้วยอายุหรือว่าสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ท้ายที่สุดเราก็มาที่จุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นได้นะจ๊ะ แต่ก็มาถึงในสภาพที่ต้องดมแอมโมเนียไปหนึ่งกลุ่มนะ พอกลับมาที่จุดกางเต็นท์ของเรานะ เราก็มาทำกับข้าวเป็นมื้อเย็นพอดีนะ เมนูที่เราทำวันนั้นก็จะเป็นผัดกะหล่ำปี กับต้มยำไก่ แบบต้มยำคือต้มยำจริงๆอ่ะ คืออร่อยมากอันนั้นอ่ะ แต่ว่าเราลืมถ่ายเพราะว่าเราหิวมากจริงๆ หลังจากที่ใช้พลังงานไปค่อนข้างเยอะ ตัดภาพไปที่ day 3 นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงนิดๆนะ ก็เป็นเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะออกกำลังกายนะ ความเหนื่อยที่เกิดขึ้นจากเมื่อวานนะ ตอนนี้มันได้ถูกลบล้างจากการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เช้าวันใหม่ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะ เราทำ2วันติดแล้วรู้สึกว่าจิตใจของเราตอนนี้คือมันดีขึ้นมากๆนะ ใครที่กำลังเครียดหรือว่ารู้สึกเศร้า รู้สึกไม่ happy รู้สึก down รู้สึกดิ่ง รู้สึกหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่อยากให้ลองออกกำลังกายตอนเช้าดูมันช่วยฮีลใจได้เยอะจริงๆ แล้วยิ่งได้อยู่กับธรรมชาตินะ เหมือนได้หยุดเวลาไปแป๊บนึง เพียงแค่มีช่วงวันหยุดระยะเวลาสั้นๆนะ ลองออกไปใช้ชีวิตออกไปใช้เวลากับธรรมชาติกับตัวเองดู มันจะรู้สึกดีขึ้นจริงๆ
แม้
มันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ชั่วขณะหนึ่ง แต่มันก็ได้ฮีลใจตัวเองจริงๆนะ การที่มีคนข้างๆรักเรามันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การรักตัวเองมันไม่มีคำว่าเจ็บเลยสักวัน อันนี้เป็นเรื่องจริงว่ะ